ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าความดี คุณความดีนี้ต้องสร้างยามมีชีวิต ไม่ได้ติดมาแต่เกิดอย่างเลิศหรู มีโอกาสอย่าประมาทต้องทำดู จะพาเราสู่จุดหมายได้ทันการ ความดีไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเอง ความดีไม่ได้ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด แต่ความดีอันประเสริฐนั้นเกิดจากเราเป็นผู้สร้างสรรค์ด้วยมือของเราเองตอนยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ดังคำกล่าวที่ว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เรายังมีเวลาของชีวิตอยู่ เรายังมีลมหายใจเหลืออยู่ แต่เราไม่รู้เลยว่าลมหายใจที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้จะมีเวลาจำกัดมันจะหมดลงอีกเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ แล้วเราจะคิดทำความดีหรือทำความชั่วกันล่ะ เพื่อให้ชีวิตเราไปพบกับสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ชั่ว เราอยากจะไปพบทางไหน แน่นอนว่าทุกๆคนย่อมอยากจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆให้ผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนจึงต้องควรสร้างความดีละเว้นความชั่ว เพราะกรรมดีหรือกรรมชั่วนั้นย่อมตอบสนองคืนด้วยผลแห่งกรรมนั้นเสมอไม่มีผิดพลาดแม้แต่น้อย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงทรงตรัสด้วยว่า จงดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทเถิด เพราะความประมาทคือหนทางแห่งความหายนะ แต่จะมีสักกี่คนที่เข้าใจในจุดนี้ สร้างคุณค่าให้เกิดกับชีวิตตนเองก่อนที่ถึงวันที่ตัวเองจะต้องจากลาโลกนี้ไป เดินตามรอยเท้าแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป คือการดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทนั่นเอง และเมื่อนั้นชีวิตของเราก็จะมีแต่อานิสงส์ของคุณความดี ที่เราเคยก่อไว้นำพาชีวิตเราเดินไปข้างหน้า ได้อย่างมั่นคงได้เองนะ อันของฟรีไม่เคยมีอยู่บนโลก ไร้ประโยชน์หากยังมัวได้แต่ฝัน อยากได้ดีแต่ไม่เคยคิดจะทำ ก็ไปตามยถากรรมแค่นั้นเอง แสวงหากันให้เป็นกิจวัตร หากรู้หลักการสร้างความดีอย่ามีเว้น ไว้เกื้อหนุนชีวิตบ้างยามจำเป็น เพราะชีวิตเท่าที่เห็นไม่แน่นอน รีบทำก่อนตอนยังมีแรงแซงให้ทัน วันเวลาผ่านไปไม่อาจย้อน เผื่อไม่ทันอย่าชะล่าใจอาจตายก่อน ชีวิตนั้นไม่อาจย้อนอย่าอ่อนใจ ดีแค่ไหนให้ตอนนี้ยังมีชีวิต แค่ทำดีจิตแน่นอนอย่าอ่อนไหว ผลความดีจะไม่หนีเราไปไกล สนองให้ไม่ตกหล่นผลของกรรม อย่าประมาทวันเวลาไม่คงที่ หมดช่วงนี้อาจไม่เหลือที่ให้สร้างสรรค์ เพราะทุกสิ่งมันยังเป็นอนิจจัง ดังเทียนไขที่มอดไหม้ไร้ตัวตน ไม่ต้องคิดเปลี่ยนใจคนหรือสงสัย เปลี่ยนใจตนเป็นจุดหมายไม่สับสน สร้างความดีเป็นหน้าที่อริยชน พาผ่านพ้นวิบากกรรม ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร